การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียเจ้าภาพแพ้แล้วพาลจริงไหม คู่เข้าชิงชนะเลิศเมื่อวานแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านน่าจะได้ดูนะคะ ระหว่างอิหร่านเจ้าภาพค่ะ กับญี่ปุ่น สนุกนะ สนุกมากๆ เพราะกองเชียร์ก็สร้างสีสันและการแอดขอพูดคำนี้ว่ากองเชียร์อิหร่านก็สร้างสีสันให้เกมในสนามเยอะมากๆ แต่โอ้โหสีสันเหล่านี้ที่กองเชียร์อิหร่านมีมันกลับกลายเป็นบางทีมันแฝงด้วยอารมณ์ความรู้สึกโมโหด้วยหรือเปล่า ในสนามไม่ว่าจะเป็นคู่เจ้าภาพแข่งหรือคู่ที่กองเชียร์อิหร่านอยากดูนะคะ ก็จะมีเสียงกองเชียร์เยอะมากๆ รวมไปถึงเสียงแตร เยอะตลอดการแข่งขันและในระหว่างการแข่งขันเลยนะ คือแทบจะไม่มีหยุดเลยนะเสียงเชียร์ แต่ญี่ปุ่นรุ่นเนี้ยชุดเนี้ยถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่ประสบการณ์เยอะมากๆ การแข่งขันในระดับโลกเยอะมากๆ กองเชียร์แค่ไหนถามว่ามีผลกับญี่ปุ่นชุดนี้ไหม ก็อาจจะมีในช่วงการเสิร์ฟนิดเดียวเท่านั้น แต่เชื่อเลยว่าญี่ปุ่นชุดนี้ควบคุมสติได้ดีจริงๆ บอกสกอร์ก่อนแล้วกันนะคะ ญี่ปุ่นชนะอิหร่านนะ ชนะเจ้าภาพ 3 เซตรวดเลยนะคะ 25 20 25 18 และ 25 18 มันจะมีบางช็อตด้วยนะ ไม่ใช่แค่ช็อตเดียวนะคะ ที่ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แล้วทางอิหร่าน มีปาของลงมาใส่นักกีฬาของญี่ปุ่นที่กำลังจะเสิร์ฟอยู่ด้วย ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเห็นหลายครั้งแล้วในการที่อิหร่านจัดเป็นเจ้าภาพนะ ไม่ได้แค่รายการนี้นะคะ มีแบบนี้มาโดยตลอด แฟนวอลเลย์บอลไทยนี่พอเห็นแบบนั้นนะคะ คือดูหลายคนไง แฟนวอลเลย์บอลก็เข้าไปดูทั้งคู่ชิงชนะเลิศญี่ปุ่น อิหร่าน รวมไปถึงคู่กาตาร์จีนคือเราดูกองเชียร์เขาหมดเลยนะคะ เพราะว่าหูกองเชียร์ก็ถือว่ามากันได้เยอะมากนะคะ คือให้ความสนใจให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลเยอะมากๆจริงๆ แต่บางทีการแสดงท่าทางแบบนี้ก็เนาะคือรบกวนสมาธิมากๆ กลายเป็นฉายาเลยนะคะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยตั้งฉายาให้เลยว่า แพ้แล้วพาลหรือเปล่า ทางกองเชียร์ของประเทศอิหร่านน่าจะเข้าถึงความรู้สึกของเกมแบบระหว่างเกมการแข่งขันได้มากจริงๆนะคะ โดยผู้ที่ได้แชมป์นะคะในรายการนี้นะชิงแชมป์เอเชีย ครั้งที่ 22 ปี 2023 อันดับที่ 1 ก็คือญี่ปุ่นนะคะ อันดับที่ 2 อิหร่านเจ้าภาพค่ะ อันดับที่ 3 กาตาร์ อันดับที่ 4 จีน อันดับที่ 5 เกาหลีนะคะ อันดับที่ 6 ไชนีสไทเป อันดับที่ 7 ปากีสถาน อันดับที่ 8 บาเรน อันดับที่ 9 อินโดนีเซีย อันดับที่ 10 ไทยค่ะ อันดับที่ 11 อินเดีย 12 อิรัก 13 คาซัคสถาน 14 อัฟกานิสถาน 15 บังกลาเทศ 16 ฮ่องกง 17 อุซเบกิสถาน และ 18 มองโกเลียค่ะ คือด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะทุกคน และด้วยความเป็นอิหร่านถามว่าเขาแข่งขันแบบสมศักดิ์ศรีไหมก็สมศักดิ์ศรีทั้งคู่นะแอดพูดเลยคือเก่งทั้งคู่ ไม่งั้นไม่เข้ามาถึงรอบชิงหรอกนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลก็แสดงความคิดเห็นเยอะนะแบบว่าอยากได้ชัยชนะถึงขนาดต้องใช้กลอุบายทำลายสมาธิคู่แข่งเลยเหรอแต่คู่แข่งอย่างญี่ปุ่นคือนักกีฬาระดับโลกไม่มีวันยอมแพ้คว้าชัยชนะสะใจคนดูยิ่งนักญี่ปุ่นนี่อันดับ3ของรายการ VNL นะคะทุกคนที่ผ่านมาแล้วก็มาเป็นแชมป์เอเชียในรายการนี้อย่างว่าทุกคนเขาส่งชุดใหญ่มาแค่แอดเห็นรายชื่อที่เขาส่งมาตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขันน่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเขามาเพื่อแชมป์จริงๆ ถึงบอกไงว่าเฮ้ยญี่ปุ่นส่งชุดใหญ่ขนาดนี้มาเลยเหรอในรายการแบบชิงแชมป์เอเชียเขาแสดงว่าเขาก็มั่นใจในการที่จะเก็บคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนถึงแม้ว่าอัตราหรือว่าการคิดเปอร์เซ็นต์การคิดคะแนนนะคะในการเก็บคะแนนรายการนี้ไม่ได้สูงเท่า VNL ไม่ได้สูงเท่ารายการชิงแชมป์โลกนะแต่คุณก็ไม่ยอมให้แพ้เพราะว่า ถ้าญี่ปุ่นแพ้ในทีมที่เข้าแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียทั้งหลายแหล่เนี่ย คะแนนญี่ปุ่นก็ตกมีแต่ลบกับลบนะมีแต่ลบกับลบเลยนะถ้าญี่ปุ่นแพ้เนี่ยทั้งอิหร่านอิรักหรือแพ้ไทย ญี่ปุ่นเขาก็ลบลงไปเลยนะคะแนนเขาก็เลยส่งชุดใหญ่มาเลยแล้วก็เป็นไปตามคาดเลยตั้งแต่เห็นส่งรายชื่อก็แชมป์จริงๆ skill ของญี่ปุ่นทักษะของญี่ปุ่นนี่คือมันเทพไปแล้วทุกคนนึกออกปะแค่เห็นหน้าแค่เห็นรายชื่อก็รู้แล้วว่า skill มันเทพมากจริงๆถึงแม้ว่ากองเชียร์อิหร่านจะเสียงดังทั้งสนามจะเป่าแตรทั้งสนามบีบแตรทั้งสนามเสียงโห่ทั้งสนามขนาดนี้ เชื่อได้เลยว่า ไม่กระทบญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยนะอย่างที่แอนบอกมาตั้งแต่ตอนต้นคือนิ่งสุดๆญี่ปุ่นทีมที่จะเป็นแชมป์ฝีมือต้องคงเส้นคงวาแบบญี่ปุ่นทีมชายเนี้ยรวมไปถึงทีมหญิงด้วยเป๊ะเลยก็รอลุ้นนะคะว่าอิหร่านจะจัดเป็นเจ้าภาพรับหน้าที่จัดเป็นเจ้าภาพอีกไหมถ้าจัดแล้วนะถ้า FIVB เคยให้อิหร่านจัดแล้วแบบเนี้ยเปอร์เซ็นต์การที่อิหร่านจะรับหน้าที่เสนอในการจัดเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในอีกหลายทัวร์นาเมนต์ก็มีมากขึ้นด้วยซ้ำมีมากขึ้นจริงๆนะทุกคนเพราะคุณผ่านมาตรฐานของ FIVB มาแบบหลายปีหลายการแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์เชื่อเลยว่าน่าจะได้เห็นอิหร่านจัดเป็นเจ้าภาพในอีกหลายรายการต่อจากนี้นะคะ แต่เรื่องปาของนี่ก็เป็นเรื่องไวรัลมากๆเลยที่ กองเชียร์อิหร่านปาของใส่นักกีฬาญี่ปุ่นนะคะระหว่างการแข่งขันเลยนะระหว่างตอนกำลังเสิร์ฟอย่างเงี้ยทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรญี่ปุ่นกับอิหร่านฝีมือ มากน้อยแค่ไหนต่างกันมากน้อยแค่ไหนฝีมือขั้นเทพระดับไหนทั้งสองทีมนี้ มาสู้กันด้วยกองเชียร์ของอิหร่านประเทศอิหร่านแบบนี้มีผลกระทบต่อญี่ปุ่นมากไหม เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ โอ้โห ฝีมือของญี่ปุ่นนี่ก็จุกๆเอ้ยอิหร่านก็เก่งอะยอมรับอะเล่าสู่กันฟังในเรื่องฝีมือของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางชายไทยรวมไปถึงทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทีมหญิงจะเริ่มการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 30 สิงหาคมนี้แล้วนะทุกคน ห้ามพลาดนะ แอดมีเพจใหม่ทาง Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่าเพลินวอลเลย์บอลฝากไปกดติดตามในเพจ Facebook ด้วยเพราะว่ามีลิงก์มีการถ่ายทอดสด มีการคุยสนุกต่างๆ ก็จะคุยผ่านทาง Facebook Page นะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ